ค้นอีกบ้านมายเครือข่ายมาเก๊า 888 หนีซุกฮ่องกงคาดตั้งหลักกับ 4 บอใบไม้ ตำรวจไซเบอร์ลุยค้นอีกจุดทลายเครือข่ายมาเก๊า 888 บ้านหรูของมายคนดูแลการเงินเจ้าตัวเพ่นกบดานฮ่องกงคาดไปตั้งหลักกับกลุ่ม 4 บอวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2566 รายงานข่าวแจ้งว่าพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสร์ ผบ.ตร.พร้อมด้วยพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผบ.ตร.และพลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชาผบช.สอท.สั่งการให้พลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญรองผบช.สอท.พลตำรวจตรีชัดปันธการคล้ายคลึงผบก.สอท.1 สนธิกำลังตำรวจบช.สอท.และชุดปฏิบัติการพิเศษคอมมานโด นำหมายค้นอาญาเลขที่ 100/2566 ลงวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2566 เข้าตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งซอยเทศบาลนิมิตรใต้นะครับ 15 แขวงและเขตจตุจักรซึ่งจุดนี้เป็นบ้านของนายณภัทร หรือมายอายุ 39 ปีเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ไม่พบตัวนายณภัทรพบเพียงผู้ดูแลบ้านทำหน้าที่นำตรวจค้น อย่างไรก็ตามจากแนวทางการสืบสวนนายณภัทรทำหน้าที่เป็นผู้จัดการเรื่องเงินให้กับ กลุ่ม 4 บอใบไม้นะครับโดยเจ้าหน้าที่ทำการตรวจค้นหาพยานหลักฐานเบื้องต้นพบอาวุธปืน2กระบอกพร้อมเครื่องกระสุนปืนรถยนต์3คันกระเป๋าแบรนด์เนมหรูจำนวนมากตุ๊กตาแบริเออร์นับ10ตัวสมุดบัญชีธนาคารเอกสารการจดทะเบียนบริษัทซึ่งมีความเชื่อมโยงกับกลุ่ม 4 บนะครับทางเจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจยึดไว้เพื่อตรวจสอบ รายงานแจ้งว่านายณภัทรได้เดินทางไปยังประเทศฮ่องกงกับครอบครัวโดยมีการจองตั๋วเครื่องบินล่วงหน้าคาดว่าจะไปกบดานเพื่อตั้งหลักกับกลุ่ม 4 บที่หนีไปก่อนหน้าซึ่งนะครับหลังจากที่นายณภัทรทราบว่าทางตำรวจได้เข้าตรวจค้นบ้านพักได้ประสานว่าจะเดินทางกลับมาในวันที่ 10 กุมภาพันธ์นี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับมีการเขาเรียกลงพื้นที่ในการปูพรมเข้าจับนะครับ เครือข่ายนะครับมาเก๊า 888 นะครับที่หลายๆคนบอกว่าเอ๊ะมันจบไปแล้วมันไอ้นี่ไม่แล้วแต่จู่ๆนะครับเจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการเขาเรียกว่าลุยนะครับทำการลุยแล้วก็ทำการตรวจค้นก็บอกว่าบางครั้งเนี่ยเจ้าหน้าที่เวลาที่ออกข่าวนะครับก็เพื่อออกข่าวให้กับทางผู้ต้องสงสัยหรือผู้ต้องหาหรือผู้ต้องสงสัยอะไรต่างๆเนี่ยสบายใจหรือชะล่าใจหรืออะไรหรือเปล่านะครับแต่ก็แน่นอนครับว่าเรื่องนี้นะครับมันดูยังไงยังไงอยู่นะครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยแต่คดีนี้เราต้องติดตามกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วนะครับเจ้าหน้าที่จะนะครับจับตัวผู้บงการมาได้หรือเปล่าหรือเจ้าหน้าที่อาจจะยึดทรัพย์สินทั้งหมดที่อยู่ในประเทศไทยซึ่งแน่นอนครับว่าการที่เป็นพนันออนไลน์หรือเครือข่ายออนไลน์อะไรพวกนี้แน่นอนครับว่ามันไม่มีใครเสียหายเพราะว่าคนที่ไปเล่นไม่สามารถมาแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าของเว็บได้อะไรได้มันเป็นหน่วยงานรัฐเข้าไปนะครับเข้าไปทลายและเข้าไปยึดทรัพย์เข้าไปจัดการนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ คนที่เล่นเสียคนที่หมดกับเรื่องของการพนันไม่สามารถไปเอาเงินคืนได้นะครับต้องบอกก่อนเพราะฉะนั้นวันนี้อยู่ที่ตัวเรานะครับว่าเราจะเข้าไปพัวพันกับเรื่องนี้ไหมถ้าเราเข้าไปพัวพันกับเรื่องนี้เงินที่เราสูญเสียกับเรื่องนี้บอกได้เลยครับไม่มีทางได้คืนเพราะเราไม่สามารถที่จะเอาผิดเขาได้เพราะเราก็ผิดเองนะครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ